สวัสดีครับ ผมนาย somchai seeya ชื่อเล่นชื่อชินนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะศิลปศาสตร์ชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาภาษาอังกฤษครับ วันนี้จะพาท่านนะครับไปชมบรรยากาศห้องเรียนนะครับ แล้วก็ ตึกเรียนของคณะศิลปศาสตร์นะครับ แล้วก็ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆรุ่นพี่ที่เรียนคณะศิลปศาสตร์นะครับ ว่าทำไมเขาถึงมาเรียนที่ม.รังสิตและทำไมต้องเป็นคณะศิลปศาสตร์ม.รังสิตนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ
เรียนที่คณะศิลปศาสตร์ก็อบอุ่นดีนะคะ เพราะว่าเหมือนว่าทั้งพี่ทั้งน้องรู้จักกันหมดแล้วแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน อาจารย์ก็น่ารัก พี่ว่าพี่รักคณะนี้นะ คณะนี้เปรียบเหมือนบ้านของพี่
เป็นครอบครัวเดียวกัน มีหลายภาษาก็มีหลายแต่เป็นครอบครัวหนึ่งครอบครัวในหลายภาษาค่ะ
ก็รู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยที่มาเรียนที่นี่ค่ะ
อบอุ่นนะคะ ได้เข้ามาทำงานคณะ ได้รู้จักเพื่อนพี่น้องแล้วก็ได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างค่ะ มีอาจารย์ที่ดีคอยดูแลพวกเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คณะศิลปศาสตร์ให้ความเป็นกันเองนะคะ ไม่ว่าจะเพื่อนหรือว่าครูอาจารย์ก็เข้าหาได้ค่ะ
สนุกค่ะเพื่อนเยอะ ก็มีความรู้สึกว่าดีใจที่เลือกที่นี่ค่ะ
เลิศคือน้องเลิศมากเลิศที่แบบว่า มีรุ่นพี่ มีรุ่นน้อง มีอาจารย์อบอุ่นเวอร์
ศิลปศาสตร์นะคะก็รู้สึกดีแล้วก็เป็นความเป็นความเหมือนว่าอะไรคิดถูกแล้วแหละที่มันเลือกทำอันนี้เพราะว่ามันได้อะไรหลายอย่างมากนอกจากเพื่อนหรือว่าการได้ร่วมกิจกรรมคนอื่นก็คือมันเป็นประสบการณ์ที่คงหาไม่ได้จากที่ไหนแล้วนอกจากชีวิตมหาลัยค่ะ
ค่ะมาเข้าคณะนี้เราจะรู้ว่าความสุขความอบอุ่นของครอบครัวเป็นยังไงขอบคุณค่ะ